สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะครับผมพบกับครูบาสในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้นะเราจะเรียนกันในเรื่องของการทดสอบ กิจกรรมนะครับการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับก่อนที่เราจะไปทดสอบกันเนี่ยเราต้องมารู้ก่อนว่าในกิจกรรมการทดสอบต่างๆเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่แบบและมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าโรงเรียนเปิดเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเนาะ มาทีนี้เรามารู้กันก่อนนะครับ จุดประสงค์นะครับผมนักเรียนเนี่ยต้องสามารถอธิบายกิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางกายได้ 2. ปฏิบัติกิจกรรมการทดสอบสมรรถภาพทางกายได้ 3 ก็คือเห็นประโยชน์นะครับของการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ นักเรียนเคยทดสอบ ร่างกายในกิจกรรมอะไรบ้างไหมเคยไหมครับครูเคยให้ทำไหม ไม่เคยใช่ไหม ทีนี้นะครับกิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางกายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะอยู่ในประมาณนี้มีทั้งหมด6ข้อนะครับ6กิจกรรมการทดสอบ เรามาดูข้อแรก วิ่ง50เมตรนะครับข้อ2นั่งงอตัวข้อ3ยืนกระโดดไกลข้อ4ลุกนั่ง30วินาที5วิ่งเก็บของ6กดการทดสอบแรงบีบ <coughs> ขออภัยการทดสอบแรงบีบมือนะครับ วิ่ง50เมตรนะครับผมอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือนาฬิกาจับเวลานะครับ เดี๋ยวนี้เราสามารถใช้มือถือจับเวลาได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการวิ่งด้วยความเร็วนะครับวิ่งด้วยความเร็ว ในระยะทาง50เมตรนะครับเริ่มต้นจากจุดสตาร์ทจนถึงเส้นชัยนะครูจะไปยืนอยู่ตรงเส้นชัยเพื่อที่จับเวลาเพื่อที่จะหยุดเวลาให้นักเรียนนะครับ วิ่งรอบเดียวพอนะเดี๋ยวเหนื่อย ต่อมานะครับเป็นการนั่งงอตัวนะครับเดี๋ยวจัดทรงผมแป๊บนึงเดี๋ยวไม่รอ เป็นการนั่งงอตัว นะครับทดสอบเพื่อวัดความอ่อนตัวของร่างกาย อุปกรณ์ที่ใช้คือเครื่องวัดความอ่อนตัวนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเครื่องวัดความอ่อนตัวเนี่ยมันจะมี ระยะนะครับระยะ เหมือนมีไม้บรรทัดนะครับมาวัด ครูไม่มีรูปให้ดูเลย คือลักษณะท่าทางของเราเนี่ย นะครับลักษณะท่าทางของเรานะครับเราจะ นั่งครับนั่งแล้วก็เหยียดเท้าออกไปข้างหน้านะครับ เหยียดเท้านะให้สมมตินี่คือ กล่องที่วัดความอ่อนตัวนะครับอันนี้คือเท้าเราเนี่ยเหยียดเท้ามาถีบกล่องไว้นะครับ นะครับถีบกล่องไว้นะแล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างเนี่ย เหยียดไปนะครับเหยียดให้เลยปลายเท้าไปเหมือนการงอตัวปกติแหละเหยียดให้เลยปลายเท้าไป มันจะดันเครื่องวัดความอ่อนตัวนะครับถ้าเราบวกก็คือเราก้มไปเนี่ยเลยปลายเท้าเรามันจะคือขึ้นบวกแล้ว นะบวก1บวก2บวก3 4 5 6 7 8 9เซนนะครับส่วนใครที่ยังไม่ถึงปลายเท้านะครับก็จะติดลบนะครับ คนที่สมรรถภาพร่างกายที่ดีเนี่ยต้องงอตัวได้เลยปลายเท้าไปนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู ต่อมายืนกระโดดไกลนะครับทดสอบเพื่อวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือแผ่นวัดระยะนะครับเราสามารถใช้ตลับเมตรได้นะครับ ก็คือยืนสองเท้านะครับแล้วก็กระโดดไกลนะครับ กระโดดไกลเวลาลงเนี่ยปุ๊บเราจะนับตรงส้นนะครับ เราจะวัดกันตรงส้นเท้าที่ลงจากพื้นแล้วก็จากระยะที่เรากระโดด ไม่ใช่ลงปลายเท้านะครับ ต่อมาลุกนั่ง30วินาทีนะครับทดสอบเพื่อวัดความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับ นาฬิกาจับเวลาแล้วก็เบาะรองครับส่วนเราเนี่ยจะใช้สนามนะสนามมันนิ่มอยู่แล้วสนามหญ้า นะครับก็คือลุกนั่งก็เหมือนซิทอัพแหละ1 2 3นะครับให้ศอกถึงหัวเข่านะครับให้แตะหัวเข่าปึ๊กปึ๊กนับ1 2 3จนถึง30วินาทีจับไปได้กี่ครั้งก็ เขียนไปนะครับอันนี้จะเป็นฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็ความอดทน ต่อมาวิ่งเก็บของ เราทดสอบเพื่อวัดความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อเช่นกันนะครับเมื่อกี้ความ แข็งแรงของกล้ามเนื้อท้องนะครับ ต่อมาก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา อุปกรณ์ที่ใช้นะครับเราสามารถใช้แปรงลบกระดาน2อันนะครับแล้วก็ นาฬิกาจับเวลานะครับ เล่นในสนามก็ได้นะครับระยะประมาณ10เมตรนะครับ10เมตร นะเราก็เอาแปรงลบกระดานเนี่ยไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อน2อันนะครับเราก็วิ่งไปปุ๊บ แล้วก็เอาแปรงลบกระดานมาไว้ในวงกลมแล้วก็วิ่งไปรับแปรงกระดานอีกอันนึงมาไว้ในวงกลมนะครับแค่นี้ ต่อมาการทดสอบแรงบีบมือนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือเครื่องวัดแรงบีบมือมันจะเป็นเครื่องที่เราเนี่ยจะกำมือดึงมือเข้าหาตัวเรานะครับปุ๊บมันจะวัดความแข็งแรงครับว่าเราเนี่ยกำมือได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นใบงานนะครับแต่ครูก็ยังไม่ให้ทำนะครับให้ดูเฉยๆนะ ข้ามไปก่อน อันนี้เป็นตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนว่าเพศชายเนี่ยอายุเราอายุกี่ขวบปอะไรป.6 อายุ12แล้วกัน นะครับอายุ12 11 12อ่ะ เพศชายนะครับ12 ปีเนี่ยถ้าวิ่ง50 เมตรเนี่ยถ้าเวลาเนี่ย 6.88 ลงมาเนี่ยได้10คะแนนเต็มเลยแสดงว่าเร็วมากนะวิ่ง50 เมตรครูยังไม่ได้เลย นะครับ อ่ะต่อมาก็คือถ้า เนี่ยมันคะแนนมันจะบอกเนี่ยถ้าเราวิ่งได้ต่ำกว่านี้นะครับเห็นไหม เห็นไหม นะครับประมาณนี้ อันนี้เพศหญิงเพศหญิงเนี่ยจะวิ่งได้ช้ากว่าเพศชายนิดนึง นี่นั่งงอตัวนะครับ เห็นไหม ที่ครูบอกนะครับถ้ามันเป็นบวกนะครับมันเป็นบวกก็คือ โอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ ถ้ามันเป็นบวกนะครับก็คือเราเนี่ย ผ่านเกณฑ์แต่ถ้ามันเป็นลบนะครับอย่างเช่น-1เนี่ยถึง-5เนี่ยเห็นไหม มันจะได้คะแนนน้อยนะครับ ยืนกระโดดไกลเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นกราฟนะครับหรือเป็น ตารางคะแนนเพื่อวัดนะครับว่าเราอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่า <coughs> ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะยังไม่มีการบ้านนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบกันที่โรงเรียนครูบาสลาไปก่อนสวัสดีครับ